สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงครับ เตยนะครับ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนแล้วค่ะพี่เต้ยคะเพอแป๊บเดียวจะสิ้นเดือนแล้วนะ
ถูกต้องนะฮะ อีกแล้วนะฮะคือใกล้ๆจะสิ้นปีอีกแล้วนะเผลอมาแป๊บเดียวเออ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ค่ะ แต่ว่าวงการบันเทิงนะคะของเรานะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ ถูกต้องฮะ
มาเริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกวันนี้ค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศงานเปิดตัวค่ะ ที่เรียกว่าเป็นเซรั่มใหม่เอาใจสำหรับสาวๆ โดยเฉพาะค่ะกับการเปิดตัว
ครับ
เจ Fit เจ วาย Listing Serum ค่ะเซรั่มเพื่อความขาวกระชับสำหรับจุดซ่อนเร้นของสุภาพสตรี
อืม อ๋อครับ
โดยบริษัทอุมาเดอร์เมซองจำกัดค่ะ ที่มีการทดสอบผลของอาการแพ้ระคายเคือง โดยแพทย์ผิวหนัง ที่ตอบสนองแก้ปัญหาทุกเรื่องของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นกลิ่น
ครับ
ความขาวและความกระชับพร้อมกับเปิดตัว
อืม
ambassador สาวคนสวยค่ะอย่างพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
ครับ
ที่มาเป็น ambassador ให้กับงานนี้
อืม ครับ
แน่นอนค่ะ เจอตัวพี่บุ๋มในงานนี้ต้องขอถามถึงข่าวสถานะความสัมพันธ์กับติ๊งโน้ตว่าตอนนี้เป็นอย่างไรตกลงว่าเลิกกันหรือว่าแค่ห่างกันเหมือนที่ผ่านมา
ครับ อืม คือเห็นบอกมีการบอกว่าเป็นเพราะว่าสร้างกระแสหรือเปล่าอะไรแบบนี้เออ
เอออะไรมาแบบนี้นะคะแล้วที่สำคัญค่ะถามนิดนึงค่ะว่าจะมีโอกาสที่ติ๊งโน้ตเนี่ยจะกลับมาคืนดีกับพี่บุ๋มอีกไหมนะคะแล้วก็นะคะเคยคุยกับติ๊งโน้ตก่อนหน้านี้ไหมว่าอยากใช้ติ๊งโน้ตเนี่ยปรับปรุงอะไรถึงได้ถอยความสัมพันธ์นี้ออกมานะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
อย่างที่พี่เต้ยบอกไป งานนี้เลิกจริงหรือว่าแค่สร้างกระแสให้ติ๊งโน้ตเดี๋ยวเราไปฟังพี่บุ๋มตอบค่ะ
เออ ครับ
พี่บุ๋ม
เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนพี่บุ๋มแบบยังเครียดเครียดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบหน้าตา
ตอนนี้
ยอมรับว่าเครียดเพราะว่า
อืม
เออ ไม่ตอบไม่รู้จะตอบไงเลย
เออ
คือบุ๋มเป็นคนตรงๆไง
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยวันอย่างวันที่เกิด การคุยกันเนี่ยก็มันเหมือนกับว่ามันก็ยังดีๆกันอยู่อะแต่พออยู่ดีๆมันถึงจุดหนึ่งก็เหมือนกับ
อืม
เฮ้ยทำไมการคุยของพวกเราเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า มันไม่จบหลายคนคงจะเห็นว่าบุ๋มก็เดินทางหาเขานะเวลาเขาไปต่างประเทศใช่ไหมคะมีเดินทางไปต่างประเทศเวลาที่เขาแข่งที่ต่างประเทศ
อืม
บินไปคนเดียว
อืม
ขึ้นรถไฟสามเที่ยว ไปหาเขาอย่างเงี้ย แต่เขาก็บอกว่าเรารักเขาน้อยลง
อืม
อืม
แต่ว่าแสดงว่าพี่ติ๊งโน้ตนี่เข้าใจผิดคิดว่าพี่บุ๋มมีแบบว่าหนุ่มคนใหม่
มีคุยกับคนอื่นไหมถ้าบุ๋มคุยจริงบุ๋มไม่วางมือถือให้เขาดูอย่างนั้นหรอกค่ะคือเขาก็เห็นเขาว่าบุ๋มคุยกับใคร
อืม อ๋อ
หากันเนี้ยนานมาหรือยังครับการเคลียร์อะไร
ถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องเนี้ยมันก็นานมาแล้วล่ะมันก็เหมือนเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณให้เท่าไหร่คุณได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
อืม
เขาความเชื่อใจเขาอะบุ๋มบอกเมื่อคุณคิดมากขนาดนี้คุณจะคบฉันทำไม
อืม
อืมอืมเรียกได้ว่าตอนเนี้ยสถานะคือเลิกกันแล้วหรือว่าอะไรยังไงฮะ
คุณก็ ใช้คำว่าเลิกค่ะ
อืม
อืม
ทางเขาได้มีแบบว่าติดต่ออยากจะเคลียร์อะไรกับพี่อะไรอย่างนี้ไหมครับ
มาง้อมาอะไรไหมครับ
เขาบอกว่าก็แล้วแต่คุณ
อืม
แล้วว่า
พี่ผมครับถ้าเขากลับมาง้อขอคืนดีกับเราอะจะเป็นไปได้ไหมครับ
ตอนนี้คือ
มันต้องเปลี่ยนนะคะ
อืม
ไม่งั้นมันก็ปัญหาเดิมคุยกันเหมือนเดิมบุ๋มก็เหนื่อยเป็น
อืม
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 เรียกว่าตอนนี้เรา
ปัญหานี้มันยืดเยื้อมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่บุ๋ม
ก็จริงๆมันมันเริ่มคุยมาตั้งแต่ก่อนเขาไปเมืองนอกด้วยซ้ำ
อืม
อืม
อืมแล้วคิดว่าเขาน่าจะโตขึ้นเราคิดอย่างนี้ไงโตขึ้นมีมุมมองที่มันไม่ใช่แค่โลกนี้มีแค่เราสองคนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทางคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับพี่
ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อ
อืม
อืม
เรียกว่าตอนนี้แบบว่าคู่เราแบบว่ามีการติดต่อกันไหมครับหรือว่าต่างคนต่างเงียบ
มีค่ะก็ยังยังมีวอทแอปคุยกัน
อื
อยู่เพราะว่าผมบล็อกไลน์
ม
อืม
คือตอนแรกทะเลาะกันถึงขนาดที่ว่าคือคุณเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ
อืม
อืม
เออก็พูดแต่คำว่าบุ๋มคุยกับคนอื่นคุณไม่รักผม
อ๋อ
เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมือถือถ้าเอางี้คุยกันตรงๆ คุณลบไลน์เป็นไหมคะว่าถ้าเกิดอยากจะลบแบบไม่ให้แฟนดูลบไลน์ได้ใช่ไหมลบได้อ่ะถ้าไม่อยากให้เขาดูอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
ถูกไหมเราลบได้อ่ะ
เอ๊ะหลังถ้าสมมติว่าหลังจากใช้คำว่าเลิกเนี่ยพี่บุ๋ม จริงๆเขาได้มีการมาง้อหรือว่ามีอะไรไหมคะ
เออก็มีทำเหมือนคุยปกติทั่วไปค่ะ
แบบ
อืมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนเหมือนเราไม่ได้เลิก อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเขารู้ค่ะว่ารู้รู้ว่าเลิกค่ะแต่เขาก็คิดว่ามันจะกลับมาได้หายหายโกรธกันสักพักก็จะกลับมาแต่บุ๋มก็ยังขอคำตอบเขาเหมือนเดิมว่าคุณจะเปลี่ยนตัวคุณยังไง
อืม อืม
ในเมื่อมุมมองคุณมันไม่เปลี่ยนขนาดเลขาช่วยเคลียร์ทุกอย่างคือ
อืม
นั่งมันมันเปิดโต๊ะคุยกันแล้วอ่ะงานเนี้ยคือมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วไง
อืม ค่ะแล้วแล้วเขาเขาเขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยนให้ไหมหรือว่ามีการคุยไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ลองเปลี่ยนดูนะอะไร
อืม
คือณตอนนี้ก็เลยบอกเขาไปว่า เราต่างคนต่างถอยกันไปดีกว่าเป็นแค่เพื่อนกันจะดีที่สุดคือเขาเรามันลำบากตรงเนี้ยคือตรงที่ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งมีคนอื่นหรือมีมือที่สามหรือทะเลาะกันเรื่อง
อืม อืม
ร้ายแรงใหญ่โตมันจะเลิกกันง่ายกว่านี้ไงใช่ไหมคะแต่นี่คือคุณก็ยังเป็นคนดีฉันก็ยังเป็นคนดีคือฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรฉันก็คิดอย่างนั้นนะ
อืม
ค่ะ
มันก็เลย เหมือนกับ ความห่วงใยมันยังมีอยู่อะแต่ถามว่าถ้าเกิดถึงขนาดมองถึงขนาด
อืม
ขั้นแต่งงานถึงขนาดนั้นเนี่ยบุ๋มอายุขนาดนี้แล้วอะนะคะบุ๋มก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดฉันจะคบไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่แล้วไง
อืม
อืม
มันก็ต้องมองคนที่ใช่สำหรับเรามากที่สุดดังนั้นเมื่อเขายังไม่พร้อมก็ถอยไปดีกว่า
ก็มีข่าวออกมาว่า
เรียกว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตป่ะคะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
มีข่าวออกมาว่าพี่บุ๋มอยากแต่งงานแล้วตอนนี้แต่ว่าพี่ติ๊งโนตยังไม่พร้อมมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้
พี่ อืม
คือถามว่าในมุมมองเขาบอกเขาพร้อมปากเขาบอกว่าพร้อม
ต้อง
แต่ตัวครับ
อืม
แต่แต่แต่ด้วยแต่มองตัวมองมุมมองของเรามากกว่าเราว่าเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลใคร
อืม
ค่ะ
อืม
พี่บุ๋มครับแสดงว่านะตอนนี้พี่ติ๊งโน้ตก็ยังเข้าใจเราผิดอยู่ใช่ไหมครับยังเคลียร์กันไม่จบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ก็อย่างที่พี่บุ๋มบอกค่ะ ชัดเจนมากค่ะสถานะตอนนี้ใช้คำว่าเลิกแน่นอนค่ะถามว่าติ๊งโน้ตมีติดต่ออยากจะขอเคลียร์หรือว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆไหมเขาบอกว่าเขาบอกว่าแล้วแต่คุณหมายถึงว่าติ๊งโน้ตว่าแล้วแต่พี่บุ๋มเลยว่าพี่บุ๋มจะอยู่หรือพี่บุ๋มจะไป
ครับ ครับ อืม อ่ะ
เลือกได้นะเออ
เออ
ก็ถามพี่บุ๋มพี่บุ๋มก็บอกว่าคบกันมาสามปีแน่นอนความรู้สึกเนี่ยนะคะเราเจอกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงวิ่งงานด้วยกันทำงานด้วยกันนะคะแล้วที่สำคัญค่ะตลอดสามปีที่ผ่านงานมาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาต้องเห็นว่าพี่บุ๋มเนี่ยทำอะไรเพื่อเขาบ้างเยอะแยะมากมายค่ะและการตัดสินใจเลิกในครั้งนี้พี่บุ๋มบอกว่านะคะไม่ใช่แค่เขาตัดสินใจคนเดียวแต่ว่ามีการคุยกันแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
และไอ้เรื่องที่ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระหาว่าพี่บุ๋มมีคนอื่นบ้างไม่แคร์เขาบ้างพี่บุ๋มบอกว่าถ้าไม่แคร์เขาแล้วฉันจะมาอยู่กับเธอถึงทุกวันนี้เหรอ
อืม ครับ
เออนะจ๊ะถามว่าถ้าติ้งโน้ตมันขอคืนดีจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมพี่บุ๋มบอกตามนี้เลยค่ะว่ามันต้องเปลี่ยนนะคะไม่งั้นก็จะมีปัญหาเดิมคุยกันเหมือนเดิมค่ะถามว่ายืดเยื้อมานานไหมเขาบอกว่าตั้งแต่ที่ติ้งโน้ตเนี่ยจะไปแข่งที่เมืองนอกแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ถามว่าเคยคุยกันไหมบอกว่าคุยแล้วค่ะแต่ว่ามีอะไรดีขึ้นเพราะว่าพี่บุ๋มเองมองเห็นอนาคตคนที่จะอยู่ด้วยนะเพราะพี่บุ๋มเนี่ยอายุเยอะแล้วและที่สำคัญค่ะน้องอันดาต้องบอกว่าเป็นหัวใจของพี่บุ๋มเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาดูแลพี่บุ๋มเนี่ยก็ต้องดูแลน้องอันดาด้วย
อืม อืม ครับ ครับ โอ้โห ต้องค่อนข้างพร้อมมากๆนะฮะอืม
ถูกต้องแต่ว่าทัศนคติของพี่บุ๋มกับติ๊งโน้ตตอนนี้คือมันมันต่างกันคนละขั้วแล้ว
ครับ
คือติ๊งโน้ตเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครแม้แต่ตัวเองพี่บุ๋มบอกงี้
<laughs> ซึ่งบางทีดูแลผู้หญิงก็ลำบากแล้วก็ต้องมาดูแลลูกของเขาด้วย
เออแต่พี่บุ๋มเนี่ยมองถึงอนาคตแล้วนะคะถามว่า
อืม ครับ
จะเลิกกันจริงตามกระแสไหมเขาบอกว่าอันนี้หมดยุคสร้างกระแสแล้วค่ะพี่บุ๋มไม่ใช่คนสร้างกระแสน่าจะรู้นิสัยกันดีนะคะ
เออเขาบอกไง ครับ
เลิกคือเลิกห่างคือห่างคบคือคบค่ะชัดเจนมาก
โอเคมาแค่นี้อีกหนึ่งงานแล้วกันสำหรับใครที่ชอบโยนโบลิ่งแล้วกันฮะ
ค่ะ
เมเจอร์เวิลด์ก็จัดให้ครับร่วมกับ Get หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะแล้วก็ Chic Channel นะครับเปิดตัวเป็น Groovy Party นะครับ Blue O Disco Ball ก็เป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะฮะเขาบอกว่าวันนั้นเป็นดาราแล้วก็เซเลบเนี่ยแห่นะฮะร่วมมา
อืม ค่ะ มาร่วมงาน
ถูกต้องรวมไปถึงเดินแฟชั่นโชว์นะมีเป็นมินิคอนเสิร์ตจากคุณจีนกสิดิตนะครับรวมไปถึงฮะดารานักแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณท็อปจรณนะครับคุณแตงโมภัทรธิดาคุณจิ๊บปกฉัตรนะคุณฮั่นเดอะสตาร์คุณไนกี้นิธิดลคุณยิปซีคีรตินะฮะอยากบอกแล้วว่าใครที่อยากโยนโบลิ่งนะฮะแล้วก็มีเออเป็นแสงดิสโก้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไปด้วยนะฮะก็โอ้เจ๋งเจ๋งก็เป็นอีกแบบนึงที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นดีแล้วก็น่าลองดีครับไปไปเล่นกันได้แล้วกันนะฮะชั้นห้านะครับที่สยามพารากอนนะครับอ่ะเจอสาวแตงโมทั้งทีครับเลยต้องอัปเดตนิดนึงกับข่าวอย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วว่า
เร้าใจนะ <laughs> เออ จ้ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยคุณแตงโมเนี่ยโดนมือดีครับ
ค่ะ
สาดน้ำกรด
อืม
บนรถหน้าบ้านของคุณแตงโมเลย
ของตัวเอง ดีนะเขาไม่สาดหน้าเอานะ
ก็เขาไม่เจอไง <laughs> ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่
ก็อาจจะคือเขาบอกจริงๆแล้วหลายๆคนว่าตกใจหรือเปล่ารวมไปถึงว่าประเด็นหลายๆคนพุ่งประเด็นไปที่การเมือง
เออ เออค่ะ เออเออเออใช่
ที่คุณแตงโมบอกว่าขึ้นไปพูด
ปราศัยอ่ะ
ประมาณนั้นนะครับรวมไปถึงว่าได้ดูกล้องวงจรปิดหรือยังแจ้งความหรือยังรวมไปถึงว่ากล้ากลับไปขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ่ะฮะ
รวมถึงอีกหนึ่งอย่างคือฉายาครับนางฟ้าราชดำเนินเออแตงโมจะรู้สึกยังไงไปติดตามกันครับ
เออเดี๋ยว
ก็สำหรับเหตุการณ์นะคะก็คือเมื่อคืนนี้ค่ะตอนเอ่อสักประมาณสี่ห้าทุ่มอะค่ะตอนกลางคืนแล้วดึกแล้วค่ะเราก็อยู่ในบ้านกันทุกคนค่ะก็คุณพ่อก็อยู่ในบ้านโมเองก็อยู่ในบ้านก็คือทำกิจกรรมกันตามปกติค่ะแล้วทีนี้เอ่อโมกำลังจะเดินไปหยิบของที่รถค่ะก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมรถเป็นแบบเป็นเป็นเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรคิดว่า เอ่อเหมือนคุณคุณพ่อเอารถไปขับแล้วก็ไปไปแบบไปเฉี่ยวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกคุณพ่อออกมาดูที่รถแล้วก็คุณพ่อก็บอกว่าไม่ได้ขับไปทำอะไรเลยแต่ว่า เนี่ยดูคุณพ่อก็ชี้ให้ดูว่ามันยังมันยังเปียกน้ำกรดที่เขาสาดอยู่เลยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็เลยก้มลงไปดูก็คือเออมันมันแบบมันเพิ่งสดสดร้อนๆก็คือไม่น่าจะเกินแบบหนึ่งหรือสองชั่วโมงอะค่ะมันก็กัดสีรถกัดสีรถจนแบบล่อนออกมาก็จากจากรถฝั่งฝั่งขวานะคะหน้าหน้ากระโปรงรถไปถึงฝั่งซ้ายเลยค่ะ
ตกใจไหมครับตอนนั้น
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันค่ะว่าคือตัวโมเองเกิดมาโมก็ไม่เคยเห็นน้ำกรดอะไรแบบนี้ค่ะไม่เคยเห็นการทำลายล้างอะไรแบบนี้ เราก็เลยตกใจว่าเออมันมันแบบเออมันรุนแรงได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบนี้ค่ะ
โบคิดว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรครับถึงมีคนเอาน้ำกรดมาสาดถึงหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็โมโมยังโมยังคิดอยู่ถึงหลายประเด็นนะคะยังไม่ได้เจาะจงว่ามันเป็นประเด็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบต้นเหตุมันมาจากอะไรเพราะว่ามันก็เป็นไปได้ในหลายๆกรณีอาจจะเป็นทั้งเรื่องการเมืองก็อาจจะเป็นไปได้หรือว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องการเมืองก็ได้ตรงนี้โมก็ยังไม่ได้สรุปว่ามันคืออะไรค่ะ
เราได้ดูกล้องวงจรปิดหรือยังที่บ้านเรา
ได้ได้ดูกล้องวงจรปิดแล้วคุณพ่อเป็นคนไปดูนะคะโมไม่ได้ไปดูเองก็เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะแล้วก็ก็คือ ค่อนข้างที่จะระบุได้ยากว่าเป็นใครเพราะว่าเขาก็ใส่ชุดชุดแบบชุดคล้ายๆ messenger แล้วก็ใส่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบค่ะแล้วก็กล้องกล้องเนี่ยคือไม่ใช่กล้องของที่บ้านโมเป็นกล้องของหมู่บ้านเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่ไม่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็ทำการโดยแป๊บเดียวแล้วเขาก็กลับออกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เขามาคนเดียวหรือว่า
คนเดียวเลย
มาคนเดียวค่ะมาคนเดียว
ต้องอย่างนี้นี่โมจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษขึ้นไหมคะ
มาคนเดียว ก็ก็เอ่อโมก็น่าจะใช้ชีวิตปกติอะค่ะเพราะว่าตัวโมเองก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็คุณพ่อก็ไม่ได้เป็นอะไรก็มีแต่ทรัพย์สินอะไรพวกนี้ที่เสียหายอะค่ะ
แต่ว่า
การเมืองโมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นไหน
ถ้าไม่ใช่การเมืองก็อาจจะหมั่นไส้ส่วนตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าซึ่ง
แฟนคลับพี่โน่เดี๋ยว
ไว้ ไม่ไม่น่าจะใช่อะค่ะเพราะว่า
ได้คุยกับพี่โน่หรือว่ายังไงบ้างหรือยังคะ
พี่โน่ว่าไงบ้างคะ
ทั้งคุณพ่อทั้งพี่โน่อะค่ะจะบอกว่าเวลาไปไหนให้ระวังตัวอย่าแบบอย่าไปคนเดียวแล้วก็อย่าไปยืนในที่ที่แบบเป็นเป็นที่เสี่ยงอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราเองก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
จะขึ้นเวทีอยู่เหมือนเดิมครับยังยืนยันขึ้นอยู่
ขึ้นการขึ้นเวทีมันมันแล้วแต่วาระโอกาสมากกว่าค่ะว่าโมโมมีเรื่องอะไรที่จะพูดหรือเปล่าถ้าโมไม่มีอะไรจะพูดโมก็ไม่ได้ขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
อย่างตอนนี้โตโน่ค่อนข้างปลื้มกับฉายาเรานางฟ้าราชดำเนิน
ค่ะ หรือว่ามาจากฉายา <laughs> หรือว่ามาจากฉายาหรือเปล่าหมั่นไส้ก็จริงๆก็ขอบคุณไปไปอย่างที่เคยได้ให้สัมภาษณ์อะค่ะว่าสำหรับฉายามันก็มันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะแต่ว่ามันอาจจะหนักไปทางการเมืองนิดนึงนางฟ้าราชดำเนินมันก็ชื่อชื่อมันบอกว่ามันเป็นราชดำเนินเนาะมันก็ใจหนึ่งก็ขอบคุณค่ะแต่อีกใจหนึ่งโมก็ว่ารู้สึกว่ามันแบบมันชัดเจนทางการเมืองจนเกินไปแต่ว่า ถ้าในเมื่อเราได้เป็นนางฟ้าของคนเหล่านั้นแล้วก็โมก็ยินดีค่ะโมยินดีที่จะทำความถูกต้องทำความยุติธรรมให้กับบ้านเมือง
นะก็อย่างที่บอกไปก็โดนเนี่ยเมื่อประมาณเมื่อวันก่อนนะครับประมาณสี่ห้าทุ่มเหมือนกับว่าเขาก็ออกมาเหมือนจะเอาของที่รถปกติแล้วเหมือนว่าพอออกมาด้วยเหมือนเจอน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ที่อยู่ที่รถ
อะไรที่มันเออมาเปียกๆเนี่ยเขาก็เลยเรียกคุณพ่อมาดู
อืม
สุดท้ายแล้วคุณพ่อบอกเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่น้ำธรรมดาละมันคือน้ำกรด
อ่ะฮะเพราะว่ามันกัดสีรถ
ถูกต้องนะครับแตงโมก็บอกว่าคือเพิ่งเคยเห็นฤทธิ์ของน้ำกรดว่าเฮ้ยมันแรงขนาดนี้คืออ่ะเราเนี่ยเคยได้ยินข่าวว่าสารน้ำกรดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง
อืม ค่ะ อ่ะฮะ เออ อ่ะฮะ ลองดูไหม
ไม่เป็นไรครับพี่แค่นี้ก็แย่อยู่แล้วนะฮะอ่ะแล้วก็ที่บอกว่าแจ้งความหรือยังก็บอกตอนนี้ก็ผมว่าคุณพ่อ
<laughs> เออ ค่ะ
ดำเนินคดีไปให้แล้วนะฮะแต่ก็ดูกล้องวงจรปิดแล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าอย่างที่รู้กันคนร้ายมาหนึ่งคนเท่านั้นใส่หมวกกันน็อกปิดแม่ชิดทุกอย่างกล้องก็ไม่ชัด
อืม แม่ทุกอย่าง อ่ะ
ก็จับมือใครดมไม่ได้แต่ที่สำคัญหลายๆคนว่าเป็นเพราะว่าเรื่องการเมืองหรือเปล่าเขาบอก
จ้ะ อืม
นะตอนนี้ขอไม่เจาะจงแล้วกันขอกำลังพิจารณาอยู่ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของใครหรือใครอาจจะไปเป็นมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ เออ
แบบนี้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงคุณโตโน่และคุณพ่อเนี่ยกำชับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเขาบอกจริงๆก็ให้ระวังตัวอย่าไปในที่ที่เสี่ยงอันตรายนะครับรวมไปถึงที่บอกว่ากล้ากลับไปขึ้นเวทีการเมืองอีกไหม
เออ อืม ค่ะ อ่าฮะ
เขาบอกก็แล้วแต่โอกาสค่ะ
ได้ข่าวว่าเมื่อวันก่อนเพิ่งขึ้นไป หลังจากเกิดเรื่อง <laughs>
ใช่ฮะ ล่าสุดเพิ่งขึ้นไปเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือกับฉายานางฟ้าราชดำเนินเขาบอกว่าขอบคุณค่ะ
อ่า ค่ะ อืม
คือมันก็น่ารักดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันหนักไปทางการเมืองนิดนึง
อ่ะ อ่ะฮะ
นะแต่ว่ายินดีรับกับฉายานี้โมยังยืนยันว่าที่จะทำความถูกต้องแล้วก็ความยุติธรรมตลอดไปค่ะ
อืม อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เที่ยงตรงมากๆนะคะสำหรับแตงโมแล้วก็ต้องระวังตัวนี้แล้วกันนะ
อืม ตรงมากใช่
เพราะว่าบางทีภัยในมุมมืดเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือว่าใครก็แล้วแต่นะที่ตอนนี้นะคะ
ครับ อืม
มีเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็ต้องระวังตัวนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ดูอ่า
ครับ ถูกต้องเพราะอย่างที่รู้กันคือคุณแตงโมเนี่ยอยู่ในที่แจ้ง
ใช่
คือหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วคนนั้นคือเขาอยู่ในที่มืดไงแล้วที่สำคัญเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเดินมาด้วยกันเนี้ยไม่ได้ทำอะไรนะ
เออ
ไม่ได้ใส่อะไรมาแต่ว่าก็สามารถทำร้ายเราได้
ครับ
เพราะมันอยู่ในที่แจ้งนะก็ฝากด้วยละกัน
เอออย่างที่คุณพ่อเขาบอกไว้ก็อย่าไปในที่เสี่ยงละกันนะครับอืม
อืม จ้ะแต่มันจะห้ามได้เหรอนะอ่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ครับ